โอ้ไม่หัวหน้า ลงมาดักมันแล้วเนี่ย เฮ้ย เวิร์นี้นะหัวหน้าเฮ้ยมันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะฆ่ามันอีกตัว ยิงหัวแม่งยิงหัวเอ้ยมันตายแล้วหัวหน้า เฮ้ยมีตัวเอ้ยหัวหน้ายิงซะงั้น โอ้หัวหน้าผมแม่น โหดดิ เดี๋ยวผมไปสำรวจเส้นทางก่อนนะหัวหน้า เอ้า
These friends of yours?
เฮ้ยมันมาอีกตัวหัวหน้าระวัง เฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าเอ้าหัวหน้าตาย
I didn't know it at the time, but there was a lot more to this than cigarettes.
หัวหน้าหัวหน้า ผมจะล้างแค้นให้ หัวหน้า
Must have been killed here, and I had a feeling he wasn't going to be the last.
ยิงแม่งเลยยิงหัวแอคช็อต ฮ่าฮ่า แม่งมึงทำหัวหน้ากู อ้าวไอ้เป้าตรงกลางสีแดงเป็นอะไรเนี่ย อีเก็บปืน เก็บปืน เก็บปืนแม่งเลย นี่ เฮ้ยมึงมายืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งเดี๋ยวโชกเลยโชกโชกโชกเตะ เอาเหี้ยนอนทำไมเดี๋ยวใช้ท่ามวยปั้มเลย ตันเออแม่ง ยิงขอยิงนัดปึก นี่ไปทางไหนวะอ๋อนี่ประตูกด E กดเปิด เก็บกระสุน เห็นแล้วต้องเก็บ มีไหมมีอีกเก็บ เดินไปห้องถัดไปประตูกด E ฟึบ ฟึบเปิด อ้าวมาเก็บกระสุนอีกแล้ว ร้านอะไรฟะเนี่ย ร้านปืนนี่หว่า ร้านขายอาวุธ แม่งใครยิงกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง ซูมแรงหัวปึ้งตายซะ เฮ้ยติดติดติดโอ้ยกองติด ซูมก่อนต้องซูมนั่นเห็นแล้วยิงเล็งหัวปุ๊บตายซะ แม่นว่ะ กูโหดนะเว้ย เฮ้ยเจออีกตัวเฮ้ยมันยิงมาแล้ว เล็งเล็งหัวตึ๊กตาย แม่งมีพวกมันอีกสองตัวแน่ ยิงโอ้โหไม่ตาย อีกนัดอีกนัดอีกนัดไม่ตายอีกนัดอีกนัดเออตายแล้ว เฮ้ยกระสุนหมดเอาเย่แล้วกูยิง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 เออตายซะเก็บปืน เฮ้ยแม่งไปไหนต่อ เยี่ยมึนแล้ว บอกว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกช่างเถอะ ถังขยะเปิดประตูดีกว่า นี่มีพยาบาลด้วยเก็บเลือดเต็ม อ้าว อะไรเนี่ย เยี่ยมตกลงกัน ไม่ ตกลงให้ดักยิงกูแน่เลย ล้างไม่ดีแล้วกู เฮ้ยมันไปแล้วเจ๊